ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราเสกเหรียญเสก gem ได้จากด่านเดิมที่เคยเล่นไปนะครับด่านปลดล็อกเจ้าตัวนี้ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็นฮีโร่สามารถอัปเกรดได้ด้วย gem นะครับเรามี gem อยู่แบบไม่จำกัดนะครับ 9999999 นี่คือเป็นการเพิ่มทั้ง skill เพิ่มทั้ง damage เพิ่มทั้งพลังป้องกันใช่ไหมไม่รู้ว่าอะไรบ้างดูจากรูปอันนี้น่าจะเป็น damage 2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ช่องใช้200ใช่ไหมเมื่อกี้ไม่เยอะแต่เรามีเยอะมากอันนี้เพิ่มทีละ20 50 100 200เต็มครับ20 50 100 200อันนี้ก็ skill 20 50 100 200โอเคครับเต็มทุกช่องฮะนี่คือซูเปอร์ฮีโร่ ultimate นะครับในร่างที่อัปเกรดเต็มทุกอย่าง จะรอดวงอาทิตย์ตกลงมาทำไม เราก็ซื้อไปเลยดีกว่า คือด่านนั้นเนี่ยยากมากนะครั้งที่แล้วคือพืชเราอาจจะยังไม่เยอะด้วยแต่ว่ามันก็ยากอยู่ดีนะครับแต่รอบนี้คือดวงอาทิตย์ไม่จำกัดแถมพืชเก่งขึ้น ตัวช่วยก็มีนะฮะเราซื้อให้หมดเลยครับผม โอเคครับ มาลุยกันต่อฮะด่านนี้มีบอสด้วยนะ เราคงไม่ต้องใช้ทันตะวันใช่ไหมเน้นสู้อย่างเดียว เอาล่ะลุย มาเราขยับเขาได้นะฮะ สามารถเคลื่อนที่ได้มี skill ให้ยิง แต่ไม่จำเป็นครับผม เราวางไปเลยฮะ อันนี้ไป แมวน้ำ แมวน้ำทองคำ วางสลับกันไปดวงดาว เอาละครับผมว่าเราไปแบบ speed เลยดีกว่าฮะ วางแบบรัวๆไปเลย ฮีโร่ของเราก็ยิงไปนะตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน กระสุนจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โห แป๊บหนึ่งดูไม่ทัน ตัวยิงกระสุนเยอะมากฝั่งนู้น โอ้โหวางปุ๊บหายปั๊บ ระเบิดไป แมวน้ำแมวน้ำ พัดลม หอยทากครับสโลหอยทากทนอยู่นะแต่ว่าโอ้โหดูครับพืชเรา เห็ดกับใจลืมได้ยังไง เห็ดกับใจ นี่คือแบบโอพีมาก มีคีย์ลัดไหมเนี่ย โอ้โดนฟีดหมดเลยอะ พืชเราโดนฟีด มาข้างล่างด้วย โอ้โหบอสฟีดพืชเราหมดเลยฮะ <laughs> มันจะโกงเกินไปไหมเนี่ย โอ้โห ทั้งแถวเลยเหรอ เอ๊ะอ๋อไม่นับเหรออุ้ยพื้นวางไม่ได้เลยอะ โอ้ข้างล่างมันวางไม่ได้แล้วอะข้างล่างทำไงเนี่ย อันนี้ละกันพลิก โอ้เดี๋ยววางผิด กระเทียมคูดาวอยู่แป๊บหนึ่ง โอเคครับโอ้ย <laughs> พัดไปพัดลมพัดไป พัดไปพัดลมพัดไปก่อนพัดไปก่อนตัวยิงเยอะมาก วอลนัทก็กั้นไม่ได้แบบนี้ หมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้วพัดลมหน่อย พัดไปเลย พัดลมอีก โอ้โห กระเทียมไปกระเทียมก็ยังโดนกิน โอ้โหแล้วบอสเลือดไม่ลดเลยอะ เดี๋ยวนะเรามีอันนี้อยู่นี่ ลืมไปมีอันนี้อยู่ กันไว้ยิงได้ด้วยฮะยิงได้ด้วยเอ้ยดีมากตัวนี้ดีมาก โอ้ สุดๆเลย ด่านอย่างโหด โหดเกิน เนี่ยทุบทีหนึ่งก็โดน freeze แล้ว freeze นานด้วย wave สุดท้ายแล้วใช่ไหม เลือดบอสยังไม่หมดเลยจะสู้ได้ไหมเนี่ย แล้วพืชเราล่ะ ผมลืมไปเลยฮีโร่เราล่ะ ฮีโร่ไปไหน <laughs> ผมลืมฮีโร่ไปเลยหมดแล้วน้ำแข็ง อ้าวบอสไปไหนบอส กลับไปไหน นายจะกลับไปไหนเลือดนายยังไม่หมดเลยโอเคครับ โอเคครับ <laughs> ผ่านไหมเนี่ย โอเคครับผ่านฮะ <laughs> สุดๆยากเกินได้หรือยังเนี่ยอ่ะลองดูต่อ มีทันตะวันให้ครับซึ่งไม่จำเป็นเลย มา ฮีโร่นะครับเมื่อกี้ น่าจะบินไปแล้ว <laughs> ฮีโร่น่าจะปลิวไป โอ้มีตัวขุดมา ตัวขุดตัวขุด โดนหนามไปซะ อ่ะวางให้เต็มไปเลยข้างหน้า ยักษ์ใหญ่มา ข้างหลังนะครับตัวปลาเจมไป น้ำแข็งลงมาหน่อย เอานี้ออกเอานี้ออก เอาอันนี้ออกแล้วก็เอาเป็นตัวปลาเจมนี่แหละดีสุดแล้ว เวฟแรกผ่านไป ชิวๆฮีโร่นะครับยังไม่เดินไปไหนเลยฮะอยู่ตรงนั้นแหละ test skill หน่อย นี่คือเล่นเพื่อปลดล็อกตัวนี้นะจะได้ไปใช้ในด่านอื่น โอ้โหตัวปลาเข็มคือแบบอะไรเนี่ยนี่ขนาดมีวอลนัทอยู่ข้างหน้านะเนี่ย เราก็ summon ไปเรื่อยๆ หน้าที่เราคือ summon ไปเรื่อยๆ summon ไปเรื่อยๆถ้าจะโหดขนาดนี้ เห็ดกับใจเหลืออยู่2ตัว ฮีโร่ไม่ต้องทำอะไรเลยนาย อยู่ให้รอดก็พอ นะ โอเคครับเรียบร้อย โอ้3ด่านแล้วนะ ได้หรือยัง ได้หรือยังเนี่ยหรือว่าต้องหมดอันนี้หรือยังไง โอเค เริ่มจากการเก็บดวงอาทิตย์ ตามด้วย หน่วยวอลนัทของเรา โอเค อ่ะที่เหลือก็พืชปกติของเรา มาประจำการอยู่ด้านหลัง โอเคครับ ไปเลยไปเลยไปเลย สู้เขาสู้เขา สู้เขาพวกนาย แมวน้ำแมวน้ำตัวยิง ตัวน้ำแข็ง กลับใจไปซะไม่ต้องเดินมาเลย เหตุกลับใจทำไมหายไปโดนอะไร วอนัทดีมากครับวอนัทน้ำแข็งอ๋อโดนฟีดด้วย โดนทาเนย โอเค <laughs> มันต้องอย่างนี้ถึงจะสู้ได้ วอนัทไปข้างบนมาเลยมาเลย เพิ่มสุดท้าย เหตุกลับใจอีกแล้วหายไปอีกแล้ว หมดยัง เรียบร้อยครับผม โอ้ <laughs> จะยากไปไหนนี่ยังไม่หมดอีกเหรอ อันนี้ไว้ข้างหลังแถวนึงแล้วกันน้ำแข็ง กันไว้ เหตุกลับใจไม่ได้ผลฮะโดนบอสฟีดแป๊บเดียว โอ้ข้างบน <laughs> เหยียบทั้งแถว ไม่เหลือโอ้ ทั้งเหยียบทั้งฟีด ข้างล่างตรงนี้ ดีนะที่เป็นน้ำแข็งไม่โดนฟีด โอ้โหโอ้โหดุดันจริงๆดุดันจริงๆ หมดแล้วสุดท้ายแล้ว โหดเหลือเกินแต่ละตัว เหลือแต่พวกนี้แล้วมาช่วยหน่อยแล้วเบอร์เกอร์ เหตุกลับใจ ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ข้างบนข้างบนยิงไปเลย skill ไว้ให้หมดเลย โดนบอสไหมโดนบอสไหม ยิงไปเลยบอส อีกนิดนึงนิดนึง ตัวไหนวางได้วางให้หมดเลย skill ยังไม่มา โอ้ย summon มาอีก ขยัน summon จริงๆ เอากลับแล้วเหรอ อะไรนี่อีกนิดเดียวเอง โอ้ อีกนิดเดียวเลือดจะหมดแล้วเมื่อกี้ อ๋อได้แล้วอันนี้ตัวแรก อ๋อเพิ่งจะตัวนี้เหรอ คนละตัวกันกับตัวนี้ตัวนี้ที่เราไปเล่นในด่านเขานี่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 คนละตัวกันอันนี้คือ King Sunflower แต่อันนี้คือเป็น King เหมือนกันแต่ว่าเป็นดนตรีฮะมีปีกแล้วเราก็มี gem อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ <laughs> กดไปเลย กดไปเลย โอ้แสดงว่ายังไม่ถึงด่านของเจ้าตัวที่เป็นปืน Gatling เหมือนกับว่าเจ้าตัวนี้นะครับสองตัวนี้เนี่ยจะใช้ในด่านอื่นไม่ได้ ต้องเป็นด่านตรงนี้เท่านั้น เป็นโหมดที่เป็นฮีโร่ ด่านอื่นเอาไปใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีการ์ดไม่สามารถ spawn ได้ ไม่มีวอลนัทที่เป็นน้ำแข็งแล้วนะฮะ หมดแล้วนี่อะไรเนี่ย ตัวแปลกๆเยอะเลยแฮะ ตัวยิงอย่างเยอะ อ๋อตัวนี้กิ้งได้ดีมาก นาฬิกาคือหยุดเวลาอ๋อฮิวเหรอ เป็นพืชฮิวใช่ไหมเนี่ย เพิ่ม HP ให้เพื่อนครับ ฮิวให้เพื่อนได้ อ๋อโอเค ฮิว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 อยู่ใกล้เพื่อนแล้วฮิวให้ได้ เอาละฮะ skill มาแล้ว skill แรกเป็นดนตรี ร้องเพลงเพิ่ม HP <laughs> อ๋อเพิ่มเลือดให้ตัวเอง เลือดเต็มเลือดเต็ม skill ที่2 skill มงกุฎ คืออ๋อเสกพืชออกมา เอ้ยทำไมวางไม่ได้ เอาจะวางอีกตัวหนึ่งจะกดออกไม่ได้อีกอันหนึ่ง <laughs> ต้องใช้กับอะไรอะเมื่อกี้ กดวางไม่ได้ ฮิวไปเลยฮิวไปเลยฮิวให้เพื่อน ฮิวให้เพื่อน skill สุดท้ายเป็นการยิงใช่ไหม อ๋อเรียกลงมาครับ เรียกเม็ดถั่วลงมาจากข้างบน เต็มจอเลยครับ <laughs> ต้องกดแฮะ ต้องกดตัวนี้ทำอะไรได้อะ กดแล้วทำอะไรได้ เอ้า what มาร้องเพลงให้ฟังครับ เพิ่มเลือดไป แล้วก็ยิงไปเลย ส่งกระสุนลงมาเรียบร้อย นี่คือด่านของเขาเอง โอ้เสียดายอ่ะ เอาไปใช้ด่านอื่นไม่ได้ เสียดายมาก รอบหน้ามาปลดล็อกตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้ใช้ได้จริง อันนี้คือใช้ได้จริงเลย มาเล่นด่านนี้ดีกว่ารอบหน้า โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ